สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อ่ะ วันนี้เรามาลองอ่า การ์ดจอที่เราเปลี่ยนมาใหม่นะ ก็เลย เปลี่ยนมาใหม่ แต่ก็ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่นะ เล่นได้แค่ Dead by นะ <laughs> วันนี้เราจะมาเป็นฆาตกรกันค่ะ ไป ว่าแล้วก็เริ่มเลยดีกว่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ นี่ยังเป็นเลเวลกากอยู่นะ ยี่สิบ เอง ใหม่มากเลยแบบฆาตกรแบบ ใหม่อ่ะ ไป ขอโทษเด้อ แม่จะตีให้เรียบแหละ แม่จะตีให้หมดแล้วไม่ไหวแล้วหอย ขออนุญาตพับจอนิด ไม่จอเล็กเลยนะ ขอแชร์ stream นิดนึงนะคะ ยี่สิบเอง ใหม่มากเลยแบบก่อน ใหม่ ไป ขอโทษเด้อ แม่จะตีให้เรียบแหละ แม่จะตีให้หมดแล้วไม่ไหวแล้ว เราห้องนานเนาะ killer ไม่มีหรอยามเช้าดูดิอัพก็ไม่ได้เลย <laughs> ไม่ค่อยมีเลยอะของอันเนี้ย นี่คืออะไรนะ อ๋อแบบปลดปลดยากขึ้นเนาะ อันนี้ดีกว่า นี่มีเยอะ หุยอันนี้น่าสนใจ อันนี้ดีกว่า โอ้โห หาห้องนานเกิน หรือว่าเราควรเป็นผู้ถูกล่าแทน มีแต่คนอยากไม่มีใครอยากเป็น ผู้ถูกล่าหรอ มีแต่คนอยากเป็น killer หรอ โอ้ย หานานละ ลองเปลี่ยนบ้างดิ อุตส่าห์จะมาฝึกเป็นฆาตกรเวลหนึ่งซะหน่อย <laughs> เวลศูนย์นะ ไป อันนี้ก็ได้ค่ะ ไม่ถูกใจเลยอะ อยากปรับตั้งค่าจัง ไม่ชัดเลย มัวมัว <laughs> อ่าดูดิ ได้ห้องอย่างไวอะ แสดงว่าคนเป็น killer เยอะยามเช้าแบบนี้ จ้า โห ดูชุดเขาดิ ดูชุดเราดิ เบมากอะ ความคมชัด เอาคมชัดเยอะๆหน่อยก็ได้ มองไม่เห็น เฮ้ยเขามีถุงอะไรอ่ะเขามีของด้วย ขอบ้างได้ไหมล่ะ เอาเอ่อ กล่องละกัน อันนี้แหละ เฮ้ย เอาว่ะ ตื่นเต้วอ่ะตื่นเต้วอ่ะ ตื่นเต้วตลอดเลยยัง โอ้โหพกอะไรมาวิ หุยเกินเบอร์ <laughs> อย่าบอกนะ ไม่นะให้อภัยฉันด้วย ฉันยังเวลกากอยู่เลยให้อภัยฉันด้วย หุยขนลุกไปแล้ว <laughs> กลัว ยาฮู หุย หากันเจอไหนวะ <laughs> ยังไม่เห็นเพื่อนเลย ลองหาเจอเฉย เราไม่สนใจแรงนะครับเราจะปั่น วิ ฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อน โอ้โหเอากล่องมาแบบ ใช้ได้นิดเดียว เอามาทำไมวะ กล่องดีๆไม่เอามา กล่องแรงๆอะไร <laughs> แล้วมันได้เยอะๆเนาะ บุ้มระเบิด นี่ทำไมผีเงียบอะ อ่าฮ่าอ้ายฉันเผลอ อุ๊ยฉันเห็นอะไรแวบๆอุ๊ยฉันเห็นแล้วฆาตกร ฉันเจอฆาตกรแล้ว ฉันจะปั่นต่อฉันหน้าด้าน อุ๊ย เพื่อนโดนตีไปหนึ่ง อุ๊ย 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 โอ๊ย น่ากลัว <laughs> ยังไม่มีอะไรเลยกลัวไปก่อนแล้ว <laughs> กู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 กลัวไปก่อนแล้วครับ โอ้ตาย เล่นคนเดียวก็อย่างนี้แหละนะ เฮ้ยปั่นเร็วอยู่ ทำไมปั่นเร็วจัง เฮ้ยแมวเด้งเมื่อกี้ มันตีเพื่อนอีกแล้วอะ อุ้ย ปั่นเสร็จปุ๊บคือฆาตกรแบบวิ่งเข้าใส่เลยอะ อุ้มแล้วด้วย ขอเครื่องนี้ก่อนเดี๋ยวไปช่วย perk แน่นมากอะอัพมาแบบแต่ว่าใช้ไม่เป็น เฮ้ยตกใจ เพื่อนเอ้ย แป๊บเดียว มันจะเสร็จแล้วไงขอก่อนได้ปะล่ะ <laughs> ขอโทษ <laughs> เพื่อนอย่าดิ้นสิรอก่อนเดี๋ยวไปช่วย โอ้ดูดูดูทำดูทำ ดูคนนั้นจุกผีอยู่ ไป อุ้ย มีแต่คนเจ็บ แล้วมึง <laughs> มึงจะไปรอให้มัน เอา เร็วๆสิไม่ช่วยกันก่อนล่ะ อีนี่ก็เนาะ <laughs> ไม่เจ็บใช่ไหม <laughs> มาเร็วเราฮิวต่ออ๋อยูมียูมีกล่องพยาบาลเหรอ เพื่อนบอกว่ามึงมึงดึงกันไม่พักเลย ผีมันโง่ <laughs> ปั่นต่อดิรออะไรโอ้ยเพื่อนเจ็บหมดเลยทุกคนเนี่ย อุ้ย อะไรวะ ล้มบ่อยเกิน เฮ้ย เมื่อกี้อะไรวะ เฮ้ยมันเห็นเราอะ
ทำอะไรเพื่อน
ฮะกูเล่นเด็ดบายอยู่
เฮ้ยไหนดูดิ
สัตว์ เหี้ย ตกใจมึงได้อ้อยเหี้ย แทบหนีบกู โอ้ยกูจะไปช่วยเพื่อนซะหน่อยแถบหนีบกูแล้ว
เพื่อนกูก็เล่นเดดบาย
มึงมาเล่นกับกูดิมา
มัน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 ให้กูโหลดไปเล่นอยู่นู้น
ไอ้เหี้ย Help me ช่วยด้วยค่ะไม่ไหวแล้ว
ไหนดูดิ
stream อยู่ YouTube มาดิ
stream ไหนทวิตทวิตเหรอ
YouTube YouTube แอะ อุ๊ยโอ๊ยมันเฝ้ามันเฝ้า โอ้ย killer มันเฝ้ารอบนี้มันเฝ้าเพื่อนตายโหงไปเลยโอ้ยเดียบแถบอีกแล้ว มาดึงฉันแล้ว แอะแอะแอะ มันอุ้มแล้วมันอุ้มแล้ว อาเจีย นี่ปั่นต่อ
ทำไมมึงทำไมทำไมมึง stream YouTube นี่
ก็ YouTube ได้ตังค์
อ๋อ โอ้ซ่อมโคตรนานเลย
มันมาหากูแน่เลยอะมึงเชื่อกูปะ อุ๊ยมันเจอกูแล้วแน่ โอ้ยแล้วกูก็เจ็บโพด
มันไม่เห็นมึงเหรอ
มันเห็นมันเห็น อ้า
ไอ้เพื่อนมันแขวนแล้วนะไอ้เหี้ย
ว อาหากูโดนตี ไม่นะเพื่อนเราตายโหงกันหมดแล้วตาย
ไปช่วยเพื่อนดิ
ช่วยเฮียอะไรล่ะแม่งเพื่อนโดนแขวนกูโดนอุ้มอยู่นี่ เพื่อนหมดแล้วเพื่อนตายโหงไปสองคนแล้วมึงเห็นไหม เฮ้ยกูจะหลุดแล้วเฮ้ยกูจะหลุดแล้วโอ้โหนิดเดียว เออ แอะ
ไม่อยากมึงเดินเตียเมื่อกี้เหมือนมึงสะดุดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
กูกำลังจะอุ้มมันไงกูกำลังจะอุ้มอีกคนหนึ่งภาพมันเลยแบบว่าโดนตีพอดีเพราะกูเจ็บอยู่แล้วไงทีเดียวก็เลยแบบ เรียบร้อยตายหมด ยกทีม เออ
น่ากลัววะเสียบแขวนน่ากลัววะเหี้ย
มาเล่นดีมาเล่นดี <laughs> โอ้สา
โอ้
ย หนึ่งนะ
น่ากลัววะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตอบดิแป๊บ
ถูกบูชายัน แบบนึง ยังไม่ได้โหลดเลยเหี้ย
ถือ
เพิ่งตื่นเนี่ยเมื่อคืนนอนแต่เที่ยงคืนก็โคตรเร็วเลยในรอบปีอะไอ้สัส
ก็ดีแล้ว
นอนเร็วสุดในรอบปี ปวดหัวไม่ใช่อะไรนะปวดหัวเนี่ย ปวดหัวแบบเวลากูนอนใช่ปะต้องหาอะไรมาดันหัว
นั่นได้ตาเดียวอีก
เดี๋ยวกูไปโหลดโอเคไหม
ได้วันไว้ไว้ตอนเออไว้ตอนเออไว้ตอนเออเคยเล่น
มันเท่าไหร่แล้ววะตอนนี้
ร้อยไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ขึ้นราคาอะไรยังอ่ะ ยืม Steam ไปเล่นก็ได้นะเว้ยแบบว่า
โอ้ยแหน่มึงไปฟาร์มไอ้นี่กับกูดีกว่ารอดบูรี่ไป
อะไร เออ พัก stream ก่อนวันนี้ทดลองทดลองเฉยๆเปลี่ยนเปลี่ยนเขาเรียกว่า
เดี๋ยวกูไปโหลด อ๋อ
เปลี่ยนมาเป็นอ่า YouTube ตอนแรก
จะไปเล่นลอตบูรี่ไหม
ไปไปเนี่ยจะไปละหุยอัพอันเดียวคือแดกหมดอะไรนี่ โอเกิน แหมก็ใจร้ายโพด
ไปเดี๋ยวกูเปิดคอมก่อน
โอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ